ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มาเข้าไปข้างในบ้านนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มา
มาครับผมเนี่ยแข้งขวาตะวันโฉก
หยิบมาสองกล่อง หยิบมาสองกล่อง
มึงหยิบมาสองกล่อง
มีแต่ดีนะ
มีแต่ดีน่างาดำ
มีแต่ดีหน้างาดำอะทุกคน ไหนหายกระตุกยัง
หายแล้วแหละ จัดของคุยกับเพื่อนๆไปก่อนเร็ว
เหนื่อยไป เอาที่กล่องสลับ นี่นะคะดีน่างาดำนะคะแล้วเอามาแต่ดีงานหน้างาดำอย่างเดียวเลยนะ
แล้วมึงเอาสคริปต์มาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามาแต่จำได้ อ่ะดีน่างาดำนะคะถ้าคุณสั่งตอนนี้นะคะ1กล่องนะคะ1ลังนะคะมี24กล่องนะคะปกติราคา408 บาทนะคะถ้าสั่งวันนี้นะคะกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะสั่งตอนนี้นะคะเหลือแค่360 บาทเท่านั้นนะคะแล้ว600ออเดอร์แรกนะคะก็นี่ค่ะแถมฟรีนะคะกล่อง healthy อันนี้ไปเลยมูลค่า129 บาทค่ะ แล้วคือนั่งเหงาอยู่คนเดียวเลยอะไม่มีดีน่างาดำอย่างเดียวด้วยประเด็นไม่ใช่อะไรงงเลยตอนนี้ นี่นะคะดีน่างาดำนะคะเมื่อกี้แน็กพาแว้นรถตุกๆมานะคะ เกือบตายนะคะเพราะว่ามันใช้มือขับแค่มือเดียวและอีกมือนึงมันถือกล้องไว้นะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าแน็กสามารถใช้มือที่3เนี่ยขับรถได้ด้วยนะคะไม่น่าเชื่อจริงๆสุดยอดจริงๆเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าแน็กใช้มือที่3ขับรถตุกๆได้นะคะเกือบตายนะคะเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะถ้าหมูเมื่อกี้เกิดรถล้มและรถคว่ำขึ้นมานะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่อนาถน่าดูนะคะ หายแล้วนะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วเนาะ ขายเก่งค่ะเราจะเป็นแม่ค้านะคะอันนี้เป็นดีน่าสุดงาดำนะคะเป็นแบบนี้เลย หยิบมากล่องผิดนะคะได้แต่ดีน่างาดำมาทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรดีน่างาดำก็ดีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ชอบดื่มดีน่างาดำอยู่แล้วนะคะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะแป๊บนึงนะ มุมไม่สวยเลย หักลงมาหน่อยจืด หักมันด้วยไม่ได้ด้วยหักไม่ได้ด้วย เฮ้ยอีกคนที่ขยับเป็นก็ไม่อยู่ นะคะเริ่มกระตุกแล้วเนาะไม่ค้างแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องล้างละเดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีเดียวละ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีเดียวแล้วนะคะอย่าลืมนะคะดีน่างาดำนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะที่นี่มืดมากเลยนะรู้สึกเหมือนคนหน้าหมองๆเหมือนกันนะเพราะอยู่ในนี้ไม่มีไฟอะไรเลยรู้สึกเหมือนหน้าหมองๆนิดนึงนะ ดีน่างาดำนะคะอย่างที่บอกนะก็ช่วยเรื่องอะไร เอาคุณนะคะตอนนี้ทำการมีคนแบกไฟมาจากที่ตรงนู้นแล้วค่ะตรงนี้คาดว่าน่าจะสัญญาณดีขึ้นนะเพราะว่าอันนี้น่าจะมี Wi-Fi แล้วป่ะที่นี่ ใช่ไหมที่นี่มี Wi-Fi แล้ว
มีค่ะมี Wi-Fi ค่ะ
โอเคหยิบมาแต่ดีน่างาดำนะคะดีน่ากาบ้าไม่ได้เอามา
กำลังตามมาค่ะแป๊บนึงค่ะ
แต่ไม่เป็นไรดีน่า
กำลังตาม
การดีน่าก็กำลังตามมานะคะและแน็กก็ทิ้งกูไว้คนเดียวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟกันสักนิดนึงเพื่อที่ว่าหน้าเราจะได้ดูสดใสมากขึ้นนะคะคนดูจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะโดนของกันมาหรือเปล่าทำไมหน้าดูมืดๆหมองๆนะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกสักรอบนะคะเพราะลูกค้าชอบมากเวลาย้ำโปรโมชั่นนะคะเราจะย้ำโปรโมชั่นกันหลายๆรอบนะคะนั่นก็คือปกตินะคะ1ลังนะคะราคา409 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นดีน่างาดำนะคะหรือเป็นดีน่ากาบ้านะคะ1ลังปกติ408 บาทนะคะแต่ถ้า สั่งวันนี้นะคะเหลือแค่360 บาทเท่านั้นค่ะขอบคุณครับขอแค่นี้พอค่ะ
อ๋อค่ะ
เหลือแค่360 บาทเท่านั้นนะคะ360 บาทเท่านั้นและถ้าซื้อ600ออเดอร์แรกนะคะ600ออเดอร์แรกนี้นะคะรับฟรีไปเลยนะคะกล่อง healthy อันนี้นะคะที่วางอยู่ข้างล่างคลาสสีนะคะอุ้ย รู้สึกหน้าสดใสขึ้นแล้ว ดูหน้าไม่หมองคล้ำแล้วรู้สึกแบบ มีไฟมีอะไรเนาะ ไหนดูซิ เหลือ310 บาทเหรอ340สิเปลี่ยนชุดมาแล้วด้วยเปลี่ยนชุดมาแล้วด้วย
วันนี้ผมจะมาพูดโปรโมชั่นของดีน่านะครับผมกาบ้าและงาดำวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับโฟกัส
มึงจะพูดไม่ใช่เหรอ ดีน่าเมื่อกี้ย้ำไปหลายรอบแล้วดีน่ากาบ้านะคะดีน่ากาบ้าหรือดีน่ากาดำนะคะหนึ่งลังปกติราคา408 บาทเหลือ340 บาทเท่านั้นนะคะ
กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมเนี่ยคุณดูกล้ามแขนของผมดิ
ทำไมมันทำไม
ดู
อันนี้คือดื่มดีน่าไปเหรอ
ไม่ใช่ไปได้หัวมา
เอาเหรอ
เดี๋ยวป่วยตายก่อน เฮ้ยหน้าตากูนี่เหมือนแบบไอ้นี่เลยว่ะแบบดาราต่างประเทศอ่ะ
อยากสิ้นหวัง
แบบหน้าตาดีอ่ะ
หน้าตาดีเหรอ
ไม่กระตุกแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆวันนี้โฟกัสมาสายนะครับเขาจะไลฟ์กับเราจนแบตหมดนะครับผม
แบตหมดอีกแล้วเหรอ
ไลฟ์นานยังชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะ
แต่กระตุกไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง
กระตุกไป40 นาทีนะฮะแถมเล่นเละเทะไปนะฮะผมรู้งี้เรามาไลฟ์ในบ้านตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม
แล้วลูกค้าบอกว่าไงนะ
ลูกค้าบอกว่าอย่าเปิดเละเทะ
อย่าตกกระปรกมากนะ
กูรีบขึ้นบกมาเลย
คือตะกุยขึ้นกันแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้
แล้วคือภาพกูตอนแรกนี่คือกิ้งในน้ำลุยโคลนไอ้กัดเปิดดีหน้าลาดใส่หัวโอ้โถ ที่เขาห้ามมึงทำทั้งหมด ไลฟ์ยันเช้าอ่ะวันเนี้ยใครไม่นอนก็เนี่ยแหละวันนี้เพื่อนๆเป็นไงไปทำงานมาเหนื่อยป่ะขอคุยหน่อยดิ
ชุดน่ารักมากนี่มันคือชุดอะไรอะลูกกวาดเหรอ
เป็นไงทำงานกันมาวันนี้เป็นไง
กันสุดๆ มาไปทำงานกันมาวันนี้รถติดไหมคะขับรถไปยันลาดกระบังอะรถติดมากเลย
กูว่าแล้วกูรีบจะลืมลิปสติก
ลิปสติกเดี๋ยวเขาก็ยกมาให้
ผมจะบอกให้ว่าดีน่านะผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันการขายของอ่ะพูดให้มันเข้าใจง่ายๆเลยนะเพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับเพราะว่ารสนี้เนี่ยกินง่ายเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับแล้วก็จะบอกให้ว่าเป็นรสชาติที่ว่า พกพากินแบบได้ง่ายๆได้เลย
กินได้ง่ายดายค่ะย้ำให้รอบอีกสักรอบหนึ่งนะตอนนี้ดีน่านะเป็นขนาดใหม่แบบขวดแล้วนะคะดียังไงก็คืออิ่มมากขึ้นมีประโยชน์สารอาหารเยอะขึ้นนะคะดื่มง่ายแล้วก็แบ่งดื่มได้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่เร่งรีบนะคะน้ำตาลน้อยพลังงานน้อยโซเดียมต่ำนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ไหนปักเนี่ย
โซเดียมต่ำจ้ามาค่ะ สินค้ามีอายุ1 ปีนะใครอยากได้ก็รีบกดที่ตะกร้าไปเลยวันนี้โปรคือโปรที่สุดยอดมากๆแล้ววันนี้ก็คือแดดจ้านิดนึงนะคะแดดค่อนข้างจ้านิดนึงเพราะว่าเราอยู่ที่กลางแจ้ง แดดจ้าจุดหน้าใส่กิ้งเลยนะ
อันนี้เด็กสปอตไลท์
หน้าใส่กิ้งเลยเพราะว่าเมื่อกี้หน้ามืดนิดนึงเหมือนคนโดนของเลยเพราะว่าไฟไม่มานะคะโอเค ทาลิปก่อนแน็กไม่มีแรงเดินแล้ว
มันมีแรงเดินเลยลิปกูลืมไว้ที่บ่อปลา
แน็กไม่มีแรงเดินแล้ว ไม่ได้บอกมันวางอยู่บนโต๊ะนี่น่าจะมีคนหยิบให้แล้ว
นี่ไงโอ้โหเจอแล้วนี่ เอาจริงกูหล่อมากนะเว้ย
อ่ะขยับไปหน่อย
กูหล่อแบบธรรมชาติมากๆเลยนะเว้ยเพื่อน
ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย ไปหน่อย
วันนี้เราคุยชิวๆกับเพื่อนๆดีน่าผมขอถามหน่อยแล้วกันว่าใครชอบกินรสงาดำนี้บ้างผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นการรีวิวที่มีคนตอบจริงๆเยอะ
อ่ะคุยเรา
มีใคร เคยกินบ้างครับผมช่วยบอกหน่อยดีน่าทั้งสองรสเนี้ยคนชอบงาดำ ชอบจริงๆนะครับผมชอบเรา ลิปกระโตกนะผมมีลิปกระโตกเมื่อไหร่เพื่อนๆต้องช่วยกันซื้อด้วยครับงาดำทำไมคนชอบงาดำเยอะกว่าผมอยากรู้
ไม่รู้มาก่อนหรือเปล่าเป็นรสชาติที่มาเป็นเหมือนแบบมาก่อนทุกๆรสใหม่ๆหรือเปล่า
หรอคือถ้าผมเป็นเด็กๆเนี่ยถ้าผมพูดแบบตรงๆเลยนะ
ไม่ชอบอันนี้
ถ้าผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมจะคว้าสีเขียวมากินเพราะสีเขียวเนี่ยกินแล้วอร่อยมากนะครับวันนี้เราไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมายใครที่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะอยู่ช่วยดูเราก็พอใจแล้วแต่ว่าอาจจะโอ้โหหมามาแต่ถ้าใครที่ช่วยกันอุดหนุนก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมอ๋องาดำมีประโยชน์หอม งาดำมันหอม
ใช่
ใช่ครับผม
แล้วจะช่วงกินเจแล้วด้วยใกล้จะเข้าช่วงกินเจแล้วเหมาะมากซื้อตุนไปเลย
เอาลง
ไอหมีก็บอกอยู่ว่าอย่าสกปรกไอ้กัน
เข้ามาเร็วเข้ามา
ไอหมีออกไป อย่าค่ะเดี๋ยวพาพี่หมีออกมาพี่หมีมานี่เร็ว
น้องหมี
พี่หมีมาเร็วปล่อยมา
พี่หมีน่ารัก พี่หมีน่ารักอ่ะ
พี่หมีมาเร็วออกเร็ว
พี่หมีไม่ออกพี่หมีรักแน็กมาก ก็อย่างที่บอกนะคะดีนะใครที่แบบชอบกินนะก็อย่าลืมไปซื้อตุนมันไว้เลยนะคะมีอายุ1
พี่หมีเร็ว
ปีนะคะ1 ปีเลย หมีน่ารักหมีน่ารักเขาบอกหมีน่ารัก
น่ารักมากเลยแหละแต่ว่าเขาบอกว่าไลฟ์ห้ามพาหมาเข้าเอ้ากูก็พาหมาเข้าอยู่นี่หว่า
หมีน่ารัก ห้ามพาหมาเข้าเด้อ ก็นั่นนะคะย้ำโปรอีกสักรอบนะอย่าลืมกดสั่งซื้อนะคะ 1ลังลดราคามากเลยจาก408
อะไรพูดถึง
บาทหรือ360 บาทเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้นะครับใกล้ช่วงกินเจแล้วนะครับผม คนที่กินเจเนี่ยกินได้ด้วย
กินเจกินได้
ใช่
ก็คือถ้าสมมติว่ามันเขาเรียกเป็นทางเลือกละกันสำหรับคนที่กินเจนะคะหรือคนที่ไม่ได้กินเจก็กินได้เหมือนกันนะคะมีสัญลักษณ์เจอยู่
นี่มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เลยนะทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ
ว่าคนที่ทานเจนะคะสามารถดื่มดีน่าได้นะคะ
ไหนขวดงาดำมันไหนมีขวดเปิดแล้วบ้างอ่ะ
ไม่รู้มีหลายขวดมากเลยเนี่ย
ผมเปิดใหม่ก็ได้
มีอยู่ที่นู่น
เรากินเยอะมาก
อร่อย
ดีน่างาดำ อันนี้เปิดแล้วนี่ดีน่า
จริงก็อร่อยทั้งสองรสนี่ขนาดไม่เย็นนะ ถ้าเย็นนี่คืออร่อยมากนะครับผม
แต่เมนูที่คนแบบพิมพ์มาว่าเขาทำกันจริงๆก็คืออะไรนะดีน่า
เขาบอกว่างาดำต้านริ้วรอยได้ด้วยเหรอ
ไปปั่น งาดำอ่ะมีคุณสมบัติหลายอย่างมากๆเลยนะจริงๆแล้วอ่ะมี
บางคนนะเขาตักกินเป็นช้อนเลยนะงาดำต่อวันอ่ะคือต้องกินงาดำวันละ1ช้อนมันช่วยแบบบำรุงอะไรหลายๆอย่างในร่างกายอะไรนั่นแหละ
ใช่ เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลย
มันตั้งกล้องให้มัน
นะคะ
ดีมาก
อ่ะก็อย่างที่บอกนะจริงๆซื้อไปพกติดบ้านไหมนะคะแบบมื้อเช้าเนี่ยดีมากเลย
คือ เขาบอกให้ตั้งกล้องแบบไม่ให้กลับด้านได้ไหมได้แต่เราจะงงกันเลยนะครับเรามาลองกัน
ตั้งกล้องแบบไม่กลับด้านได้ไหม
ตอนนี้ดูในไลฟ์แล้วมันไม่ได้อ่านว่าดี
แต่พอกลับปุ๊บแบบเรามันจะอ่านดีหน้านั่นแหละ
แต่เราพูดดีหน้าเยอะมากเลย
แต่ เราจะงงไปหมดเลย
อ่ะลอง
เจไหมครับเจ
อันไหนวะกลับไงวะกัส
ค่ะใครทานเจทานได้เลยค่ะ
สลับไม่เป็นอันนั้นเหรอ
สะท้อนวิดีโอของคุณเหรอ
ไม่ใช่เออนั่นแหละนั่นแหละกดเลย
แต่ว่าตัวคนพูดอาจจะงงตอนนี้ดีหน้าแล้วแต่ว่าตัวคนพูดจะขยับแล้วงง
ดีหน้าแล้วเนี่ย ดีหน้าแล้ว
กูเนี่ยขยับแล้วกูเป็นโรคงงตอนเนี้ย
อ๋อกูขยับฝั่งนี้
อุ้ยมีคนบอกเอาไปแช่ฟรีซทำเป็นไอติมงาดำได้ด้วย
เนี่ยมันขยับกล้องไงว่ากูงงเลยพอพลิกซ้ายขวาที
โอเคได้แล้ว
งงกูต้องขยับตัวแทน
อ่ะ อย่างนี้
เซตผมยังงงแล้วมันจะเปลี่ยนทางเซตไปหมดเลยครับ
โอเค
ไม่เป็นไรปรับตัวกันใหม่
ทำไมกูไปอยู่ตรงนั้นวะ
นี่ถ้าสายรักสุขภาพชอบดีหน้างาดำมาก
ทำไมกูไปอยู่ตรงนั้นวะ คุณตอนนี้อ่านออกแล้วนะผมดีหน้าอ่านถูกแต่คนไลฟ์เนี่ยงงนะครับ เวลาปรับกล้องเนี่ยปกติผมไม่เคยปรับกล้องเลยนะเพราะว่าการปรับกล้องเนี่ยทำให้ไลฟ์ยากขึ้นสำหรับคนห่วยๆแบบเรา
โง่คนโง่อ้าวต้องดื่มดีน่าเข้าไปนิดนึง
กาบ้าสิ
ต้องดื่มกาบ้านิดนึงเพราะว่าเป็นคนมึนงงแล้ว
จะได้หายมึนงง ตอนนี้เหมือนกูอยู่ขวาแต่กูไปอยู่ซ้ายเหมือนกูอยู่ซ้ายแต่กูไปอยู่ขวา เอาเป็นว่า
โอเค
ซื้อกันทุกๆคนได้นะครับใครที่อยากลองซื้อไปกินผมรับรองว่าอร่อยทั้งสองรสชาติการขายของง่ายๆคือไม่ต้องไปพูดถึงสรรพคุณในมันเยอะเพราะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะมาบอกว่ามันอร่อยคนกินคนทานเจทานได้กูจะจับอะไรเนี่ยกูงงไงตอนเนี้ยพอกลับกล้องแล้วมันงงเว้ย
อันนี้มองจากตรงนี้แทนนะมองจากตรงนี้แทน
ก็คือว่าคือเพื่อนๆเนี่ยเอาไปพก พากินระหว่างวันได้นะครับผมแล้วก็เป็นของฝากของเยี่ยมใครก็ได้นะผมว่าเป็นของที่ดีนะสมมติเรา
ใช่
กูตกใจลุงนั่ง เราคิดว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนั้นอีกคนนึง
หน้ามันน่ากระทืบมากเลยนะ
นั่งกันลืมอยู่
คือใครอยากซื้อไปฝากใครเนี่ยผมว่ามันเป็นที่ดีมากเลยนะสมมติว่าแบบบ้านไหนมีเด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ ฝากผู้ใหญ่ฝากผู้ใหญ่ฝากเด็กๆ
ฝากผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เด็กๆชอบกินแน่นอนผมรับประกันว่าเด็กๆชอบกินแน่นอนส่วนนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่จะชอบกิน
นี่มีคนบอกว่าซื้อในไลฟ์ราคาถูกมาก
ใช่ถูกมากๆ
ใช่สิเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับผมแล้วมาพูดโปรโมชั่นกันอีกทีดีกว่า
โปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะถ้าคุณซื้อดีน่างาดำนะคะหรือว่าซื้อดีน่ากาบ้านะคะ1ลังนะคะปกติเนี่ยราคา408 บาทนะคะแต่ถ้าคุณซื้อในไลฟ์นี้นะคะเหลือแค่360 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังได้รับกล่องนี่ค่ะกล่อง healthy อันนี้นะคะไปด้วยนะ เหลือแต่กล่องแล้วตอนนี้ฝาอยู่ไหนนี่นะคะกล่อง healthy อันนี้นะคะได้ไปด้วยนะคะนี่
มีกล่อง หาที่กล่อง
กล่องนี้คือคุณเนี่ยจะเอาไปใส่อาหารใส่อะไรก็ได้หรือว่าใส่ดีน่าเนี่ยได้ถึง6ขวดเลย
ใช่ต้องบอกว่ามันจุดีมากๆเลยนะเนี่ย
6 ขวด
เนี่ยโหดูดิ
ดูดิดูดิ
อะไรคะ
ข้างในนี้มีอยู่6ขวดนะครับผม
6 ขวดนะคะดีน่านะคะ6 ขวด
อร่อยผมพูดแค่นี้อร่อยกดสั่งได้เลยผมรับประกันเรื่องความอร่อย
อร่อยจริงๆ
หมดอายุวันไหนคะ
เก็บได้1
หมด
ปี
ใช
เก็บได้1 ปี
่
เก็บได้นาน
เด็กกินได้ตั้งแต่อายุ
ถ้าเก็บไว้ได้
เด็กกินได้เป็นยังไงอะขา
ไหนคะ
ไอ้การ์ดมึงหลุดออกกล้องทำไมอ่ะ
ทุกคนคะพี่แน็กชอบล้ออะ
อันไหนมาเข้าทาง
ปรับให้มันปรับให้มันแบบขยับอะไรวะ
เด็กกี่ขวบถึงกินได้ครับ
นี่ต้องขยับฝั่งนี้เหรอ
กูต้องขยับใช่ไหม
โอเคโอเค
งง ดีหน้างาดำนะครับผม
ไม่ว่าจะวัยไหนก็กินได้ทั้งนั้นนะคะ
แม่งมองจากกล้องแล้วจับผิด
ดีนะ
บางคนก็กดได้310 บาท302 บาทเนี่ยเพราะว่าเขาใช้คูปอง
อ๋อมีคูปองใน TikTok ด้วยก็ใครที่แบบว่าใช้กดคูปองใน TikTok
ใช่ดีมากคุ้มมาก
ก็จะยิ่งลดเข้าไปอีกนะดังนั้นใครรีบกดรีบกดไปเลยใครที่ชอบกินอยู่แล้วรีบกดไปเลยเพราะอันนี้คุ้มค่ามากๆเพราะขวดใหญ่มากๆปริมาณเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะกินแล้วอิ่มขึ้นมากๆด้วยเหมาะ
ใช่
ใช่
จริงๆเหมาะกับวัยรุ่นเลย
เหมาะก็คือว่าผมรับรองว่าอยากให้เน้นว่าอร่อยเรามาพูดสรรพคุณนี่มาพูดความดีความอะไรที่มันมีอยู่ข้างในบ้างเอามาเลยยกมาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
มา
แน่ผมจะอ่านให้ฟัง
เริ่มไปจากอะไรก่อนจากอะไร
โปรโมชั่นไลฟ์วันนี้นะครับซื้อดีน่างาดำหรือกาบ้า1ลังราคา360 บาทจากปกติ408 บาท
นี่เด็กอนุบาลก็ทานได้ด้วยนะเนี่ย
เด็กอนุบาลก็ทานได้เหรอ
ใช่
600 ออเดอร์แรกนะครับผมแถมฟรีกล่องดีน่าเฮลตี้1กล่องคละสีนะครับผมมูลค่า129 บาท
ใช่
งาดำกาบ้าเนี่ย300 ml นะครับต่อ1ขวดก็คือปริมาณเนี่ยมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ใช่
ทำให้คุณเนี่ยเวลาดื่มแล้วก็อิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ1รังเท่ากับ24ขวดนะครับผมราคาปลีก17 บาทขวดละอะไรวะต่อขวดแล้วก็408 บาทต่อลัง
เป็นราคา
แต่วันนี้ถ้าซื้อในไลฟ์นี้เหลือแค่360 บาทเท่านั้น
ที่นี้วันนี้เราขายเป็นลังเหรอ
ขายเป็นลัง
อ๋อ
ถ้าขายเป็น
ฮะ
อิสลามดู
อิสลามทานได้ด้วยนะครับแน่ใจใช่ไหมครับอิสลามทานได้ด้วยนะครับผม
คนเจทานได้
คน อะไรนะ
คนเจทานได้ไหมคะ
คนทานเจก็ทานได้
คนเจค่ะได้คือคนที่ชื่อเจอ่ะกินได้
เอาไปดีน่ากาบ้า
คนที่ชื่อเจ
เออ
เอากาบ้ากินไปเยอะๆไป
คือคนทานเจทานได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามีสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณมั่นใจได้เลยนะครับผมเวลาไปซื้อหรือเวลาไปอะไรก็คือตัวนี้ทานได้นะครับผม และอร่อยมากทั้งสองรสชาตินะครับผม
อร่อยจริง อร่อยจริงๆค่ะ
สินค้าเนี่ยมีอายุ1 ปี
1 ปี
ถ้าเอาไปตากแดดมันก็จะลดลงก็คือแนะนำว่าเพื่อนๆซื้อไปเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นแน็กเงี้ยอมไม่ได้ปากแล้วไปนอนเงี้ยอยู่กี่วัน
ไม่ถึง กูเผลอกลืนก่อน
มันอร่อย
กูเผลอกลืนก็เลยเข้าไปก่อนแล้วอ๋อกลืนมาแล้ว
อ๋ อคิดว่าถ้าอมไว้เดาว่าอยู่ได้กี่วันไม่ได้
ไอ้กัสกูชอบเฉดหน้ามากโชว์เพื่อนหน่อยมึงไปเลอะโคลนมาเนี่ยเฉดหน้ายังอยู่เลยเนี่ย คืออะไรมึงทำให้เพื่อนมึงลำบากเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
มึงอะไม่น่าลบเฉดออกเลยไม่งั้นหน้ามึงจะดูแบบว่าเป็นหน้าตอบเลย เนี่ยหน้ากูยังดูตอบเลยเนี่ยเห็นไหม
วันนี้หน้ากูดูโทนเหมือนนี่เลยว่ะหล่อว่ะโทนมันดูโทนเข้มๆอ่ะ
โดนเข้ม
หนึ่งลังมีกี่ขวดคะ
หนึ่งลังมี 24 ขวดค่ะ
หนึ่งลัง เยอะมากนะเนี่ย
24 ขวด
สั่งแล้ว2 สูตรค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ถ้าดูอยู่สั่งให้ด้วยนะคะ
อุ้ยบางคนได้หลักสิบเลยนะ76 บาทเลยนะ
ปิดเสียงก่อนเครื่องนั้นน่ะ
อ๋อ เขาถามว่ามีฮาลาล
มีฮาลาล
มีฮาลาลไหมคื
ก็คือคนอิสลามทานได้แหมมีฮาลาลด้วย
อคนอิสลามทานได้ คนกินเจก็กินได้ คนกินข้าวก็กินได้ คนลืมกินข้าวเช้าก็กินได้
เหมาะมาก
กินได้ เหมาะกับคนทุกประเภทวัย
คนท้องกินได้ดีเลยนะคะคนท้องกับจะแบบช่วยบำรุงเด็กในท้องด้วยเหมือนกันแบบบำรุงครรภ์ใช่
คนท้องเหรอ อ๋อบำรุงครรภ์ด้วย
ใช่
พูดรู้เรื่องไหมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ค่อยหรอก
ลิ้นจะรัวๆ
มันก็เป็นนักทำหนูอ่ะ
ไม่ จริงๆอ่ะไม่ต้องรีบพูดค่อยๆหายใจแล้วพูดทีละ
มึน
ไม่กูพลาดเมื่อกี้น้องมันจ่อให้กูปิดประตูเลื่อนทับหัวมัน
คำ
พวกนี้เลย
น็อกไปเลยนะครับผมพูดไม่รู้เรื่องตามผมไปเลยนะฮะ
คนอิ่มแล้วกินไหม
ฮะ
ฮะ
เขาบอกคนที่อิ่มอ่ะเราจะกินไหมอันเนี้ย
คนที่อิ่มแล้วกินแล้วกินฮะ
กินนี่กูก็ยังกินอยู่เลยเนี่ยทั้งที่กูอิ่มมากเนี่ยกูกินไปเยอะมากจนกูลืมข้าวเลยนะเว้ย
กูอิ่มแล้ว ตอนแรกมันจะบอกว่าจริงๆมาถึงเนี่ยยังหิวข้าวอยู่นะแต่พอกินไปรู้สึกเหมือนอิ่มท้องขึ้นเหมือนกันนะ
กูไม่ได้กินอย่างเดียวกูได้ทั้งเอาไปสระผมได้ทั้งเอาไปดื่มปุ๊บหลับเลย มันดีมากเลยนะครับผมดื่มปุ๊บหลับเลยนะครับเมื่อกี้
ดีไง มันดีจริง
มีน้ำตาลไหมคะเป็นเบาหวานทานได้ไหม
น้ำตาลน้อยค่ะ 5% เท่านั้นนะคะน้ำตาล 5% ค่ะ
คนหลับกินได้ไหมครับ
คนอะไรนะ
คนหลับ
ได้แต่ระวังสำลักนะผมจะบอกให้ใครหลับอยู่กินดีๆมีประโยชน์หลากหลายขวดหนึ่งกี่ ml ครับโฟกัส
ขวดหนึ่งมี300 ml นะคะ300 ml ก็ถือว่าเป็นขวดที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเลยเนาะแล้วก็แบ่งทานได้ด้วย
ดีน่ากาบ้าเนี่ยขายดีเพราะว่าเน้นบำรุงสมองตัวนี้เนี่ยคือเน้นบำรุงสมองเลย
อยากฟังแล้ว
ความจำทำให้นอนหลับง่ายผ่อนคลายผสมกาบ้าและจมูกข้าวญี่ปุ่น
เออ
กาบ้าเนี่ยบำรุงสมอง
เออ
การนอน มีโอเมก้า369 วิตามิน
เออ บี
B12 สูง
สูง
มีกรดอะมิโนนะครับจำเป็น7ชนิดนะครับผม สุดยอด
นะคะ
คนไม่มีสมองกินได้ไหมคะ
ได้ครับ
กินไปแล้วด้วยนะ
กินได้ครับ
อ่ะมาลองไปกินดู
กินแล้วมีสมองเลยอ่ะ
กินได้นะฮะใครก็กินได้นะครับผม ดีน่างาดำเนี่ยสูตรขายดีแคลเซียมเนี่ยสูงแน่นอนนะครับผมมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากกว่าแอปเปิล12 ลูก
สองลูกเลยเหรอ
อ้าวใช่ดิ
อ๋อคือถ้าอยากได้ประโยชน์เท่ากับแอปเปิล12 ลูกดื่มดีน่างาดำแค่ขวดเดียวพอ
เฮ้ยฟังดีๆมากกว่า
มากกว่าอีกเหรอ
แอปเปิล12 ลูก
อ่ะแน็กไป
กูชอบกินฝรั่ง
ลองกินแอปเปิลดู
กินแอปเปิล
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ โอเค
จะยุให้กูเต้นอีกแล้ว เต้นไม่ได้แล้วนี้ห้ามเต้น
เรียบร้อยหน่อยโอเคแล้วก็อย่างที่บอกมีอะไรอีกครับ
ผสมงาดำ2 เท่าวิตามิน A E สูงวิตามินและเกลือแร่มากถึง18ชนิดมีอะไรบ้างครับโฟกัส18ชนิดง่ายนิดเดียวโฟกัสจะอธิบายให้เราให้ฟังนะครับ
ไม่เวลามันจะไม่ค่อยเหลือเราก็จะไม่อธิบายเรื่อง18ชนิดเพราะมันเยอะเกินแล้วนี่บอก
โอเค
มีประโยชน์
เอาเป็นว่าง่ายๆวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆกดไปซื้อในตะโก้ได้เลยนะครับผม
<laughs> ตะกร้า
ในตะกร้า
ใส่ตะกร้อ
กดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมรับรองว่าวันนี้ถูกกว่าทุกที่วันนี้ถูกคุ้มค่าแน่นอนซื้อไปตุนซื้อไปกินอร่อยทั้งสองรสชาติ
อยาก
จริง
โอเคอยากถามว่าสองรสเนี้ยต่างกันยังไงคะรสชาติ
เอ้าก็งาดำก็งาดำดิ
กาบ้าก็กาบ้าไง
อ๋อเขาก็อยากรู้
โอ้
โอเคต่างกันไงสองรสชาติ
ย
รสชาติต่างกันแน่นอนรสชาติที่สำหรับเด็กๆนะครับกินได้หรือว่าผู้ใหญ่ก็กินดีจะเป็นสีเขียว
สีเขียว
ตัวนี้นี่คือรสชาติจะเหมือนแบบมันคืออร่อยเลยแหละผมจะบอกว่า
หวานหวานหอมหอมหอม
อร่อยแต่ว่า
อืม
ถ้างาดำก็จะเป็นใครที่ชอบกินงาดำนะครับก็จะชอบนะครับหลายคนที่ผมเห็นนะครับ
สาย healthy ชอบ
สายรักสุขภาพอ่ะจะช่อบงาดำ
ใช อืม
ใช่
46กินไม่ได้คืออะไรวะ
46 น้ำหนักเหรอน้ำหนัก46เหรอ
กินได้ไหมคะ กินได้ไหมอายุ46อ่ะ
อ๋อได้สิ
กินได้เลย
กินได้กี่วัยบ้างอันเนี้ยนีน่ากาบ้าเนี่ยค่ะ
ฮะ
ฮะ
กินได้แบบกี่แบบว่าวัยไหนถึงจะกินได้
กินได้
ไอ้กัสมึงเอาน้องมึงอ่ะ
บ้าง
กินได้กี่
เอางี้
กินได้กี่ไว้
เงียบๆไม่ต้องอ่านแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาอ่านให้
เออ มึงเอาเชือกอะผูกมันไว้ดิ
ไม่ต้องอ่านแล้วเรียบเรียงคำพูดไม่ถูก
กูว่านะ
เอาอกหัก
กินได้กี่วัยบ้างอะถามเนี้ย
อกหักกินได้ไหม
อกหักแดกไปเยอะ
ไปแดกเข้าไป
สูตรไหนสูตรไหน
ๆกินให้หมด สูตรไหน
สมองดีกว่าบำรุงสมองไป
ต้องบำรุงสมองก่อนตอนนี้
บำรุงสมอง
กูกินเยอะไปแล้วเพื่อนกูสระผมมาแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวกูต้องไปสระผมอีกทีด้วยไอ้กัสนี่มึงเอาแมลงอะไรมาติดหัววะเนี่ยเพื่อนๆนี่น่าจะอยากได้กันเยอะนะที่อยู่บนหัวไอ้โฟกัสเนี่ยอันนี้คุณเพิ่งมาย้อมสีผมมาใหม่เหรอครับ
อันนี้เขาถามน้ำเดี๋ยว
คุณเพิ่งมาย้อมสีผมมาใหม่เหรอครับ
ยอมนานแล้วค่ะ
เมื่อวานนั้นผมยังเห็นมันเป็นสีเทาๆขาวๆอยู่เลย
เอานี่ไปเลยบำรุงสายตา
ขาวๆนั่นแม่กู
เฮ้ยกูลืม นั่นแม่มึงผมขาวกูลืมไปได้ไงวะเนี่ย
เทาๆอ่ะผมแม่กู
แล้วน้องมึงก็หน้าเหมือนแม่มึงมากเลยนะเว้ยกูนึกว่าน้าสุมานั่งอยู่ตลอดเวลาเลยไอ้นั่นก็เหมือนกูเลย
เหมือนมึงเอามาวางอะไรเนี่ย
เพื่อนๆครับ อย่าหาสาระจากไลฟ์นี้นะครับผมกูเซ็ตผมยังไม่ถูกเลยมึงลองเซ็ตผมดิกล้องพอปรับฝั่งแล้วน่ะ มึงปาดอะไรล่ะไอ้กัสมันอยู่ทางนี้มันงงจริงๆนะเว้ย
เนี่ยพี่กัดลองเอากิฟติดให้พี่แน็กหน่อยได้ไหม
ได้
เพิ่มความแบวขึ้น
เอาได้
แบวแค่นี้ก็แบวเหมือนเทพิทักษ์อยู่แล้ว มันแบวขึ้นจริงๆนะเว้ย หน้ากลมขึ้นว่ะไอ้การ์ดกูกินเยอะมึงพากูกินบุฟเฟ่ทำไมวะ
มึงเป็นคนพูดเองว่าอยากกินอะไรอร่อย
โอ้โห
มึงมันใช้ได้อยู่นะ
เออ
คือจะบอกว่า 3-4 วันนี้กินเยอะมากนะครับกินข้าวแบบเยอะมากไอ้โฟกัสพาไปกินบุฟเฟ่อร่อยมากแล้วคือแบบ
ไม่ก็ไม่อยากเห็นเพื่อนตอมใจ
เนี่ยมีคนบอกว่าน่ารักเลย
พอ
กูกินบุฟเฟ่เนี่ยวันนั้นน่ะ เป็ดอะไรวะ
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งโอ้อร่อยแบบ
หนังกรอบ
หนังกรอบแล้วมีแป้งแต่แม่งก็กินได้แค่ 2-3 ชิ้นแม่งเลี่ยน
เลี่ยน
แต่ว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยก็กินอีกแบบเยอะแยะมากมาย
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่กูกินจนกูไม่อยากกินปลาหมึกอีกแล้ว
คานิมิโซะเขาเรียกไอ้นี่ไอ้มันปูไอ้นี่ก็กิน
กินจนมึน มึงเข้าใจคำว่ามันปูที่แบบเราเห็นว่าอ๋ออยากกินใจตะขาบป่ะ
แล้วพอมันกินเข้าไปแล้วได้ 2-3 ถ้วยเป็นไง
มึนหน้ากูจะเป็นปูอยู่แล้วกูก็ปวดหัวเหมือนมันคอเลสเตอรอลมันขึ้นหัวไปเลย กูก็สั่งเพิ่มมากูต้องกินให้หมดกูคนตักกินมันปูมึนตึบ
แล้วคือประเด็นคือไอ้แนกเป็นคนที่แบบเห็นของเหลือไม่ได้ด้วย มันก็คือเห็นใครของเหลือไม่ได้คือแม้จะเหลือนิดเดียวก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
มันก็จะกินให้หมดนึกออกไหมแล้วตัวมันก็โอ๊ย กูไม่ไหวแล้วแล้วมันก็ยังยัดเข้าไป
รู้จักใครกินข้าววันละ 5-6 กิโลป่ะใครกินของกินวันละ5-6 กิโลป่ะ ชั่งน้ำหนักก่อนออกจากบ้าน60เป๊ะกลับถึงบ้าน66เนี่ยผมอะน้ำหนักขึ้นลงอย่างเงี้ย
มึงเอาไปลงตรงไหนเนี่ย6 กิโล
กูก็งงเหมือนกันเว้ยมันกินเยอะมากกินเยอะจนแบบ
น้ำหรือเปล่าบางครั้งอะร่างกายเราอะ
อึดอัดอะ
ร่างกายเรามันมีน้ำเยอะในร่างกาย
นั่นมันไม่ระบายน้ำทันที
เพราะกูไม่ได้เจาะออกไง
อ๋อ
ถ้ากูเจาะออกกูก็จะแบบตัวฟีบลงแต่จริงๆกูคนชอบบวมน้ำเพราะมันอยู่ในน้ำมันลอย ลอยได้
นี่คือข้ออ้าง
ข้ออ้างใช่เวลาไปเล่นน้ำของมึงกูก็จะไม่จมเพราะกูลอยมีน้ำเยอะ
ใช่
อ่ะ
ใช่
ดีมากตกเจ็ตสกีก็ไม่ตายด้วย
ไม่ตายยกเว้นใบพัดปาก
อืม เออ
เออ
เมื่อกี้เห็นมีคนแอบถามว่ามีขายในเซเว่นไหมคะตอนนี้มีแค่
แป๊บ เขาไม่ได้แอบเขาพิมพ์ถาม
แอบถามคือแอบค่ะ
โอเคมีคนถามมาในคอมเมนต์โอเคไหมพอใจ
อืม
ว่า
มีขายในเซเว่นไหม เฮ้ยมีขายในร้านค้าสะดวกซื้อไหมตอนนี้มีแค่ในเฉพาะทางช่องออนไลน์เท่านั้น
ตอนนี้มีกระตุกไปไหมกระตุกนะ ไม่ในนู้นอะ
ไม่
ตอนนี้มีขายในช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับเข้าไปได้ที่
Dutch Mill
ที่
เพจ Dutch Mill
เพจ
Dutch Mill
Dutch Mill นะคะเข้าไปได้เลยนะคะหรือว่าจะไลฟ์นี้นะคะสามารถกดไปที่ตะกร้านะคะแล้วสั่งได้เลยนะคะตอนนี้หนึ่งลังก็สามารถซื้อเขาเรียกว่าเอาเก็บไปตุนได้เลยเนาะ
แต่ว่าไลฟ์นี้ ใช่
กินได้หลายวันเลยนะคะโอ
แค่เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นหมดไลฟ์ก็คือไม่มีโปรนี้แล้วนะ
้ หมดไลฟ์นี้ไม่มีโปรนี้แล้วนะคะใครที่ชอบดื่มจริงๆอ่ะสามารถซื้อไปเก็บไปตุนไว้ได้เลยเพราะว่าถ้าไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ